ช่วง Golf Star อาทิตย์นี้นะครับ ผมอยากจะเจอหลานคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เป็นหลานที่อายุสัก 12 ปีเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเป็นนักกอล์ฟที่ตีค่อนข้างไกล แต่ที่สำคัญคือชิปพัตต์ดีจริงๆเหนียวแน่นมากนะครับ เพราะมีผลงานที่ออกมากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกับน้องมิลลี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับมิลลี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมิลลี่ค่ะ
มิลลี่ เดี๋ยวต้องเล่านะ ไปได้ถ้วยเคยเลยมาจากอเมริกาด้วยเนี่ยใช่ไหมสิ่งแรกที่สุดดูกล้องตัวนั้นนั่นมีคุณครูดูอยู่ด้วยนะ แฟนคลับดูอยู่ด้วยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรินยามาศธรรมรัตนดี ชื่อเล่นชื่อมิลลี่ อายุ 12 ปี เรียนอยู่โรงเรียนทานตะวันไตรภาษาค่ะ
อืมไตรภาษาหมายถึงว่าสามภาษา
ใช่ค่ะ
สามภาษาภาษาอะไรบ้างคะ
มีภาษาไทย ภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษ
โรงเรียนชื่อโรงเรียนอีกทีสิ
โรงเรียนทานตะวันไตรภาษาค่ะ
โอ้
อ๋อ
ลองแนะนำตัวเป็นภาษาจีน ลองอีกครั้งหนึ่งครับ เชิญ
大家好，我叫米莉·สิรินยามาธรรมรัตนดี我今年12岁，我在向日葵国际语文学校上学。谢谢大家。
เมื่อกี้เรียกชื่อ
谢谢谢谢
โรงเรียนด้วยไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหม
อ๋อ
โปรพาเชิญต่อเลย เพราะว่าวันนี้เราจะสัมภาษณ์กันเป็นภาษาจีนนะฮะผมไม่ได้โปรพาได้เชิญ
โอเคนี่ฮาว
你好ค่ะ
เอ่อ
<laughs> จบแล้วนะฮะ
ได้เท่านี้
ได้เท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดังอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ ที่สมุทรสาครใช่ไหมคุณพ่อแม่ได้แล้วสมุทรสาคร พูดภาษาจีนได้ไม่ต้องภาษาอังกฤษอะดีแน่นอน
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้โรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่เป็น
สามภาษา
สามภาษา แล้วเดี๋ยวนี้คือภาษาหลักๆอ่ะถ้าพูดถึงในการไม่ว่าจะทำธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยืนพื้นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีแล้วนี่ภาษาจีนอย่างนี้แม่แล้วไชน่าทัวร์กำลังดังด้วยถ้าอีกหน่อยนี่ไปเล่นอยู่ในจีนนี่สบายเลยนะเนี่ย
ทางโรงเรียนครูบาอาจารย์เนี่ยเขารู้ไหมว่าเราเล่นกอล์ฟเก่ง
รู้ค่ะ
รู้เลย
อืม
เราเคยเขาเห็นรูปหรือเราเอาถ้วยไปโชว์ที่โรงเรียนบ้างไหม
เคยเอาถ้วยไปที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ว้าว เดี๋ยวต้องมีรูปผมจะลงรูปให้ตลอดเลยนะครับอ่ะเรามาคุยกับเขาดีกว่า
เท่มากเลยนะ เป็นยังไงคะ
นะครับ ทางสิ่งแรกที่สุด
กอล์ฟ
เอาแบบเร็วๆเลย เราเล่นกอล์ฟมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อืม
เล่นตั้งแต่อายุ6 ขวบค่ะ เริ่มจากที่คุณพ่อได้ไปเจอเพื่อนเก่าค่ะ
เพื่อนเก่าโอ้โหจำเพื่อน
แล้ว
<laughs>
เก่าอ่ะเพื่อนเก่าว่าไง
เพื่อนเก่าแล้วก็ได้รู้ว่าลูกเขากำลังเล่นกอล์ฟอยู่
อ๋อ
คุณพ่อก็มีแรงบันดาลใจ อยากให้หนูเล่นกอล์ฟบ้างค่ะ
อ๋
เพราะ
จริงเหรอ
อ
ผมว่างี้นะแรงบันดาลใจไม่ใช่นะคุยกับเพื่อนเก่าไง เฮ้ยรู้ไหมคือลูกเก่งนะรวยกันเลยพวกเรารวยเลยนะไป
<laughs>
LPGA เลย
แต่เห็นบอก
แน่ๆเลยอะ
ก่อนเล่นกอล์ฟเล่นอะไรมาก่อนคะ
ก็ว่ายน้ำอยู่ที่โรงเรียนค่ะ
ว่ายน้ำมาก่อนว่า
แต่ไม่ใช่โรงเรียนนี้ใช่ไหมไม่ใช่ที่
มีอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะเป็นโรงเรียนอนุบาล
อนุบาลตอนนั้นว่ายน้ำ
อนุบาลเรื่องว่ายน้ำก่อนนี่หุ่นดีนี่เพิ่ง12เนี่ยจริงๆนี่
ถือว่าสรีระได้นะในการนั้นคือสูงแล้วก็ค่อนข้างกล้ามเนื้อคนที่ ว่ายน้ำ เล่นพวกกีฬาพวกวิ่งบาสเกตบอลเทนนิสพวกนี้ตีกอล์ฟไกลหมดนะผมบอกก่อนเพราะว่าขาแขนแข็งแรง
อืมอืม
แล้วมาเล่นพ่อก็เลยบอกไปเล่นกอล์ฟดีกว่า
อืม
ไม่ได้บอกความลับใช่ไหมว่าทำไมถึงให้เล่นกอล์ฟเมื่อกี้บอกไปแล้ว
ก็ตอนนั้นยัง
ตอนนั้นยังตอนนี้รู้แล้ว
ลูก
เงินรางวัลเยอะ
เงินรางวัลมันเยอะนะ
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ย ก็ คุณพ่อก็เล่นกอล์ฟด้วย
คุณพ่อไม่เล่นค่ะเพราะว่าคุณพ่อบาดเจ็บที่หลังก็เลยเล่นไม่ได้
อ๋อ
เล่นมากไปหน่อยฮะเลยเจ็บหลัง
แล้ว ในบ้านมีใครเล่นกอล์ฟไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
มีหนูคนเดียวเลย
ใช่ค่ะ
แต่ความที่คุณพ่อบ้ากอล์ฟก็เลยเอาเล่นไม่ค่อยได้ ก็ให้ลูกเล่นดีกว่าผมบอกก่อนนะใครมีปัญหาเรื่องเจ็บหลังผมมีปัญหาเรื่องเจ็บหลังแทบจะไม่เล่นกอล์ฟไม่ได้แล้วโยคะครับเอา basic นะกลับมาเล่นกอล์ฟได้เหมือนเดิมเลยหลังเหลืองไม่เจ็บเลยคราวนี้ เราเริ่มหัดที่ไหน บ้านอยู่สมุทรสาคร
บ้านอยู่กรุงเทพค่ะ
บ้านอยู่กรุงเทพ
อ๋อแต่ไปเรียนที่นู่นโรงเรียนอยู่
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ไปกลับหรือเปล่า
ไปกลับค่ะ
โอ้โหแล้วก็พระรามสองก็ต้องผ่านไอ้ตรงที่มัน
อื ม <laughs> หฤโหดเลยเหรอ
มีปัญหาหรือเปล่ารถติดอ่ะ
หฤโหด
ต้องไปทางพระรามสองใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วเราหัดซ้อมกอล์ฟเนี่ยที่กรุงเทพหรือว่าตอนเด็กๆนะ ที่พระหรือว่าที่สมุทรสาคร
ตอน เด็กๆก็ที่กรุงเทพนั่นแหละค่ะ
โอ้พ่อบอกให้ไปเล่นกอล์ฟดีกว่าไม่ว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำก็สนุกดีแล้วเราเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ย ชอบไหมเพราะหลายๆคนบอกว่าเริ่มเล่นใหม่ๆไม่ชอบ
ก็รู้สึกว่ามันสนุกตรงที่มีเพื่อนเยอะค่ะ
อืม
มีเพื่อนเยอะแล้วก็มันเป็นกีฬาที่มี การ ตีลูกกอล์ฟแล้วก็มีพัตต์มีชิปด้วยแต่ช่วงนั้นยังไม่
เอาแบบสนุกสนุก
ใช่ยังสนุกสนุก
มีเพื่อนเยอะ แลกขนมกัน
ใช่ค่ะ
จริงๆคือเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะเวลาไปแล้วมันสนุกไงที่ตาม diving
มีแลกขนมกันด้วยเหรอ
จริง
อ๋อ
เพราะคุณตาทุกครอบครัวก็จะให้ขนมกันมาแลกกันไงที่ diving range
อ๋อ
แล้วไปเริ่มเนี่ยตอนนั้นเนี่ย เริ่มไปแข่งขันอายุเท่าไหร่
เริ่มแข่งขันแล้วค่ะก็ประมาณ
ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เรียนเรียนกอล์ฟได้ประมาณ3-4 เดือน
โปรบอก
โบก็ให้ไปแข่งเลยค่ะ
โปรหรือพ่อยัดเยียดไปแข่งหรือไปแข่ง คือเดี๋ยวนี้สำคัญนะครับเพราะ หลายๆคนบอกหัดกอล์ฟแค่ 3-4 เดือน 5 เดือนเนี่ยทำไมไปแข่ง การได้ไปแข่งมันได้บรรยากาศความสนุกสนานด้วยสนุกไหมตอนไปแข่ง
อืม ก็
สนุกมากเลยค่ะ
โอ้โหสนุกมากตัง
<chuckles> ตอบได้ชัดด้วยแปลว่าสนุกจริงอันนี้สนุกจริงแต่ก่อนถามไปถึงตรงนั้นนี่เริ่มเนี่ยเรียนจาก
อันนี้ชัดเจน
คุณครูหรือโค้ชชื่ออะไรจำได้ไหมคะโปรชื่ออะไรคะ
โปรชื่ออะไรได้ไหม
ชื่อโปรยิมค่ะ
โปรยิม
โปรยิม จิติ
อ๋อโปรยิมหล่อๆน้องยิมน้อง
ชื่ออะไรนะ
โปรยิมจิติค่ะ
ยิม
ที่ดูประวัติแล้วผมจะไม่ไล่นะครับว่าจะโอ้โหได้ถ้วยกันมาเยอะแยะตั้งแต่เด็กๆเอาเป็นแบบ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วง10 ขวบ11 ขวบ เห็นบอกว่าไปแข่ง ต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยที
ตอนนั้นไปแข่งที่อเมริกาลาสเวกัสค่ะ
อืม เป็นรายการอะไรคะ
World Star
World Star นี่เขาดังนะเขาดังนะครับมี
World Star
คนต่างชาติมาแข่งด้วยหลายคนหรือว่าแข่งกัน 3-4 คน
แข่งประมาณ 30 คนเลยค่ะ
30 คนเมื่อกี้
ไม่ 3-4 คนนะขอโทษ
กำลังบอก5คนนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
จบที่เท่าไหร่คะในรายการนั้น
ก็2 วันแรกก็ตีไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่ายังตื่นสนามอยู่ แล้วก็
ตื่นสนาม
อืม
อากาศมันเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ
ใช่ลาสเวกัส
อืม
มันเวลา
อืม
บางวันก็ลมแรงบางวันร้อนบางวันเย็นไม่รู้มันยังไงลาสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วไงคะแล้ว
แล้วกรีนมัน firm ไหมเพราะว่าลาสเวกัสเนี่ยเราดูในทีวี
อืม
แล้วลมแรงๆกรีนตกไม่หยุดนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราเนี่ยเป็นไง
ก็ สปินได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่หยุดแบบหยุดเลยอะค่ะมัน
มันไม่เช็คอ่ะมันไม่เช็คจึ๊กต้องสู้
อืม
เราก็ต้องไป
ก็ ใช่ค่ะต้องพัดไกลอยู่
ต้องแก้ไขอ่ะ
ใช่
แล้ว2 วันแรกไม่ค่อยดีแล้วไงแข่งกี่วันครับ
อืม
แข่งทั้งหมด3 วันค่ะ วันละ 9 หลุม
อย่าลืมนะได้ที่2วันที่3แข่ง3 วัน
วันที่3ตอนนั้นหนูก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะตีให้ดีที่สุด
อืม
ก็ ตอนนั้นตีดีมากเลยค่ะ สปินอยู่พัตต์ได้
สัก
อ๋อ
ชิปโอเค
สกอร์
วันสุดท้ายน่าจะบวกสัก2-3
บวก2บวก3อ่ะ
อืมจาก
นี่อย่าลืมนะถึงอายุ12 ขวบราวๆนั้น
เพราะตอนนั้นที่ได้นี่อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นอายุ9 ขวบค่ะ
9ขวบอืม ยังเป็นรุ่นเล็กตอนนั้นยังเป็นรุ่นเล็กอยู่
ยังเป็นรุ่นเล็ก แล้วพอรุ่นใหญ่ตอนช่วงนี้นี่ไปต่างประเทศที่ไหนบ้างไหม ไปแข่งที่ต่างประเทศที่ไหนบ้าง
ก็ยังไม่ได้ไปค่ะ ยังเล่นอยู่ในประเทศไทย
ในไทย
ประเทศไทยเนี่ยผลงานที่เราภูมิใจเพราะผมมาให้ผมมาเป็นปึกเนี่ย อ่านไปก็มึนไปอ่ะ
อืมเยอะมาก
ถ้วยเยอะเหลือเกิน
รางวัลเยอะมากเอาเป็นว่าเท่าที่จำได้รางวัลล่าสุด
ที่เราภูมิใจ
อืม
ปี2 ปีเนี่ยที่เราภูมิใจ
JAT ค่ะ JAT NB3 ที่ Lake View ค่ะ
ที่ Lakeview เป็นไงครับผลการแข่งขันเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็เป็นแมตช์ที่หนูภูมิใจมาก เพราะว่ามันเป็นแมตช์ไม่มีแคดดี้ค่ะ ลากถุงเอง2
ถูก
ไอ้ยะลากถุงเองด้วย
วัน ใช่
เฮ้ยเด็ก
2
ค่ะ
ที่เนี่ย
วันแข่งกี่หลุม
18 หลุม 2 วันค่ะ
18หลุม2วันลากถุง
36 หลุม
2วัน36หลุมลากถุงเองด้วย
ใช่ค่ะ
คือในความเป็นจริงนะเด็กๆแข่งขันหรือเวลาไปเล่นในต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ
ถือถุงเองทั้งนั้นหนึ่งถุงเล็กแบกเองหรือลากถุงเองคือทำไมถึงแข็งแกร่งไงแข็งแกร่งช่วยตัวเองทุกอย่างใช่ไหมเราไปคนเดียวเลยเอาผลการแข่งขันก่อน
อืม
ได้ที่เท่าไหร่ เป็นรายการที่ว่า
ได้ที่หนึ่งค่ะ
ได้ที่หนึ่ง
อืม
ไปแข่งกันเยอะไหมแล้วเด็กไทยเวลาที่แข่งที่เล็กวิวไปกันเยอะนะ
ก็ ประมาณ 4-5 คน 2 วันหนูตีบวก7ค่ะ
เป็นไงครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ผมคุยกับเพื่อน ไปออกมาวันแรกเกิน24ใน2 วันบวก7นี่คือเล่นทีขาวใช่ไหม
แท่นไหนเอ่ย
แล้วแท่นไหนแท่นไหนอายุ10
ของ
12
11 12
เล่น คลาส C ค่ะ
คลาส
คลาส
คลาส C
ซี
สี่
ก็มีตีแท่นขาวบ้าง
อืม
แท่นขาวคือแท่นผู้ชายอ่ะสลับกัน
สลับกันเขาก็จะเซต ระยะให้ ตามรุ่นแหละแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ได้ถึงกับ full scale เท่าไหร่อาจจะขยับลงมาข้างล่างบ้างแท่นสีแดงบ้างแท่นขาวบ้างบางหลุมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเอาถ้วยใบไหนที่ไปโชว์ที่โรงเรียนเนี่ย
เอาถ้วยอเมริกาเลยค่ะ
ที่ลาสเวกัส
อาต้องถ้วยนั้น
เอาลงให้ไปดูเลยฝรั่งไม่สนใจได้ที่2 sponsorship นะครับค่าครับอันนี้เรื่องใหญ่แล้วก็การบ้านน้อยๆบ่าย 2 คุณจะเลิกได้แล้วก็จะได้ไปเล่นกีฬากันอันนี้ผมพูดเฉยๆที่อื่นเขาเป็นอย่างนี้
<laughs> เออ
เวลานักกอล์ฟเก่งๆ
เป็นทุกคนมาทุกคนต้องบอกว่าต้องให้คุณครูบอกให้การบ้านน้อยๆลงนะเพราะจะได้ซ้อมกอล์ฟเยอะ
ครับแล้ว ใช่ไหมแล้วบางทีเลิกมันเย็นไปหน่อยค่ำไปหน่อย
ๆ <chuckles> อันนี้ดูมิลลี่เห็นดีเห็นงามด้วยโอเคโอเคดีมากเลยสำหรับการบ้านน้อยๆอืม
ครับ ครับเดี๋ยวเอาถ้วยตอนทีมชาติมานะฮะ อีกสักพักกลายเป็นถ้วย LPGA คราวนี้ยุ่งกันใหญ่เลย
อา
จุดอ่อนจุดแข็งโปรช่วยถามหน่อยสิ
แหมตอนแรกจะถามก่อนว่าจะความฝันอะไรแล้วเสร็จถึงจะถามจุดอ่อนจุดแข็ง
ความฝันก่อนแล้วกัน
ความฝันว่ายังไงบ้าง
อยากไปเป็นโปรเล่นอยู่ใน LPGA ค่ะ แล้วก็อยากได้ที่หนึ่งของโลกด้วยค่ะ
โอ้ แหม่แหม่อันนี้ถ้ามีโจทย์มาขนาดนี้นี่
LPGA
อืม
คิดได้ยังไงหรือคุณพ่อบอก เฮ้ยถ้าไปอยู่ LPGA นะพ่อไม่ต้องทำงานแล้วอะไรตรงนี้ไหม
<chuckles> <laughs>
<laughs> โอเคเราถ้วยกลับมาอยากไปตัวสูงสุด
อืม
โอ้โหนี่คือความ
เรื่องความฝันแหละทุกคนมีหมดสำหรับนักกอล์ฟเยาวชนที่อยากจะไปยืนตรงนั้น ไหนเมื่อกี้อากางอยากจะถามอยู่แล้วว่า
เอาจุดแข็งก่อนของเราเนี่ยหัวไม้หนึ่ง
จุดแข็งที่เราคิดว่าเก่งที่สุด
เหล็ก approach
และชอบที่สุด
ก็จะเป็นชิปเลยค่ะ ลูกชิป หนูเนี่ย ปกติจะชิปด้วยเวท 60 ค่ะ
เฮ้อไม่ใช่ชิปแล้วมั้งอันนี้จะเริ่ม pitch แล้ว
อืม เป็นพิช
แล้วกึ่งลูก60คืออย่างนี้นะเด็กไทยเนี่ยจะอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง ชิปเนี่ยบางทีก็ชิปพวก wedge เหล็ก9 pitching wedge นะ แต่ที่เก่งๆเล่นแบบ loft wedge หรือ pitch เนี่ยที่จะไปใช้ในสนาม ยากๆเนี่ยต้องเล่นพวกนี้แล้ว60 ชิปด้วย60หรือบางส่วนก็
อืม
pitch ซ้อมเยอะไหมถึงกว่าจะเก่งอ่ะ
พอหนูเปลี่ยนโปรค่ะ โปรเขาก็ให้เริ่มจากซ้อมชิปเลยค่ะ
ให้ใช้พวก loft wedge ที่ง่ายหงายขึ้น
อืม อันนี้คือถือว่าจุดแข็งพูดง่ายว่าตีไม่ออนมีโอกาสชิปเข้าไปใกล้เก็บได้
ไม่ใช่ตีไม่ on ลงกรีนพา โอเคไหมเก็บได้ถ้าส่วนใหญ่ก็บอกว่าจุดแข็งนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จุดแข็งพูดง่ายว่าไม่ออนก็เก็บได้
เก็บได้
แต่ไม่แน่
พา5จอนี่ก็เบอร์ดี้
แต่นี่คือบอกแค่ชิปอย่างเดียว ชิปไปใกล้แล้วพัดเป็นไงคะ
พัตโอเคค่ะ เพราะว่าหนูจะซ้อมชิปกับพัต ทุกวันหลังเลิกเรียน
โอ
โอ้โห ทุกวันนะผมบอกได้เลย
้
แล้วซ้อมเวลาซ้อมพัดสมมติว่าไม่ต้องเลิกผมบอกว่าโรงเรียนเลิกเร็วๆหน่อยนะครับขอโทษทีนะผมพูดประมาณ8 ครั้งแล้วนะครับแล้วทุกรายการเลยผมหันมาทีนะไม่ใช่ว่าปล่อยตอน5 โมงเย็นจะมืดเลยเนี่ยผมจะไปซ้อมยังไงเอาเป็นว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ได้ออกรอบแล้วทีนี้เราซ้อมพัดนี่นานไหม
ครับ
คุณพ่อก็จะไปส่งประมาณช่วง7 โมงเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะไปอยู่ที่นาดีกอล์ฟไป ซ้อมพัตซ้อมชิป แล้วก็อาจจะมีซ้อมวงสวิงด้วยค่ะ
ซ้อมพัดนานไหม กี่นาที วันหนึ่งว่าเอาเสาร์อาทิตย์เลยนะ
เสาร์อาทิตย์ก็ จะสลับพัตกับชิปไปประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงถือว่าเยอะนะ
ในวัย
ในวัยนี้นะ 2 ชั่วโมงแต่ลีเดียโคตอนอายุขนาดเนี้ย12
ขนาดนี้นะ
13นะพัดอย่างเดียววันละ3 ชั่วโมง ชนะอยู่หรือแพ้อยู่ตรงนี้เลยเนลลี่คอด้า3 ชั่วโมงครึ่งต่อวันเพราะมันจะแพ้ชนะใช่ไหมอันนี้เริ่มมาดีแล้วชิปพัด2 ชั่วโมง
อืม
เพราะฉะนั้นไปเพิ่มนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาเสื้อทีมชาติติดธงชาติไปให้โรงเรียนเลย
อ่ะ ต้องติดอยู่แล้วถ้าซ้อมหนักจริงแล้วมีความตั้งใจจริงแต่วนมาถามเรื่องจุดด้อยก่อน
จุดอ่อนของเราเนี่ย
จุดอ่อนจุดด้อยที่เราคิดว่า
อยากจะให้ดีกว่านี้หน่อยนะ
ยังไม่ดีเลย
ก็จะเป็น พวก approach ไกลค่ะ
อื
approach
ม
ดู approach
approach ไกลก็คือระยะที่
เหล็ก
ไกลหน่อยเหล็กยาว
ไกล เหล็กยาวหรือ utility ใช่ไหม
เหล็กมัน เหล็กค่ะเหล็กยาว
เหล็กใช่ไหม
เหล็กยาวมันจะสปินไม่ค่อยอยู่แล้วก็ ทิศทางอาจจะเบี้ยวกว่าเหล็กสั้นค่ะ
อืม
เป็นหลานที่พูดถึงเรื่องสปินเยอะนะแปลว่า มีความรู้พัฒนาเยอะนะเขา
อะฮะ อา
คือในช่วง approach เนี่ยมันช่วงปรับวงสวิงอยู่พอโตขึ้นมันก็จะปรับไปปรับมาเดี๋ยวมันมาเองหัวไม้หนึ่งเอาตีไปโป้งแล้วลูกไปหยุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ไม่นับ carry โป้งประมาณลูกกลิ้งเลยนะ
ถ้ารวมวิ่งก็ประมาณ220
อืม
12 ปี220นี่เยอะนะไกลนะครับผมบอกได้เลยไกลถือว่าได้ระยะ
อืม
อย่าลืมสุดท้าย ผมบอกได้เลยเด็กเก่งทุกคนจะเก่งเร็วไม่เร็ว พัตต์ต้องดีไปซ้อมพัตต์เยอะๆ
อืม
เพราะเมื่อไหร่นะเหล็กของเรา approach ค่อนข้างคมคราวนี้เบอร์ดี้มันจะมาแล้วเพราะมัน on ไงไม่ต้องไปแก้พัตเตอร์ต้องทำงาน
อืม
ซ้อมมากกว่านี้โรงเรียนก็จะปล่อยเร็วกว่านี้แล้วนะฮะ นะครับ
<chuckles> ยัง <chuckles>
scholarship จะเริ่มมาเยอะเลยที่เป็นทีมชาติน่าจะมีนะ
อะมันควรจะต้องมีเอาจริง ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ที่โรงเรียนเนี่ย
อา
มีนักกอล์ฟเล่นกี่คนเด็กๆเล่นกอล์ฟกี่คนครับ
ก็ประมาณ 4-5 คน
4-5 คน
มีเก่งกว่าหนูไหม มีใครเก่งกว่าหนูไหมสี่ห้าคนเนี้ย
มีเก่งกว่าเราไหมผู้ชายผู้หญิง
ก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีประมาณเท่าๆกันค่ะ
สูสีกันสูสีกัน
สูสีกันโอเคโอเค
คืออย่างนี้นะพอออกรายการนี้เสร็จปั๊บผมบอกได้เลยปีหน้า มีนักกอล์ฟอยู่ในโรงเรียนนี้เพิ่มอีกเป็นเท่าตัวอย่างนี้ดีกว่า
อาไม่แน่ไม่แน่
บางคนก็สมัครมาใหม่หรือว่าเฮ้ยมีนักกอล์ฟเก่งๆเนี่ย
ครับ
มันดึงนะมันดึง
ครับ
เราอยากจะอนาคตอยากไปเรียนต่อแล้วฝึกฝนกอล์ฟอันนี้จะถามล่วงหน้าเร็วไปหน่อยแต่อยากจะถามฝึกฝนกอล์ฟ แล้วค่อยไป LPGA ทัวร์หรือว่าเก่งปุ๊บนะ ตามพี่จีโน่ไปเลยหรือโมเมเลย turn pro เร็วเลยเราคิดยังไงก่อน
หนูอยาก turn pro เลยค่ะ
อืม
คุณพ่อหัวเราะกากเลย
<chuckles>
ระดับดาวเนี่ยเยี่ยม
เยี่ยมอย่างเงี้ยเหรอ <chuckles>
อ๋อแบบคือมันต้องมีดีไซน์
อืม
ดีไซน์คือความชัดเจนมุ่งมั่น
อืม
อยาก turn pro เร็วถ้าเก่ง ไม่เก่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอาจจะไปผ่าน
ไม่เก่งก็ไม่เก่งเรียนก่อน
ทีมชาติหรือไปผ่านมันมีเส้นทางเยอะ
ไปตาม มันมี step ของมันอยู่แล้วบางทีเข้าทีมชาติทีมชาติต่อในระดับมหาวิทยาลัยไปอยู่ในมหาลัยที่ได้ทุน
แต่ถ้าเก่งเร็ว
แล้ว อืมไปฟูมฟักที่นู่นก่อนก็ได้แต่ถ้าเก่งเร็วก็ไม่รู้รอทำไมเพราะจุดเป้าหมายคืออาชีพ
เพราะว่านักกอล์ฟไทยนะครับใน LPGA ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ไปผ่าน college นะ turn pro เลยโปรตั้งแต่โปรแหวนมาแล้วใครเป็นฮีโร่ของดวงใจก่อนเราจะจากกันในวันนี้ว่าเราชอบนักกอล์ฟคนไหนทั้งต่างประเทศและในประเทศนักกอล์ฟผู้หญิงครับ
มีลีเดียโคกับโปรจีนค่ะ
โอ้เป๊ะเลย
ลีเดียโคยังไงคนก็ต้องชอบนะเพราะ Hall of Fame รู้จัก Hall of Fame ไหมหอเกียรติยศเนี่ยเหรียญทอง
อืม ดูถ่ายทอดสดบ้างไหมคะหรือเอาไปเจทัวร์ไหม
ดูเลย
อยาก
ดูด้วยเหรอคะโอ้
เห็นลีเดียโคได้เหรียญทองโอลิมปิกไหม
เห็นค่ะ
อยากยืนแบบนั้นนะ
อืม
แล้วก็ จีนไม่ต้องพูดถึง นะตอนนี้เป็นฮีโร่ของทั้งโลกแหละสองสามคนเนี้ย
แน่นอน ครับครับ
นะครับเนลลี่คอร์ด้าหน่อยไหม วงสวิงเขาสวยนะหมายเลขหนึ่งของโลก
อ่ะ ก็ไม่ชอบเขาชอบสองคนนี้อย่าไปบังคับอืมนี่แต่หน้านี่นึกว่า
ชอบเยอะ
เฮรันริวนะ
ผมกำลังจะพูดเลยเฮรันริลนักกอล์ฟจากเกาหลีที่กำลังดังสุดๆรู้สึก
เฮรัน เฮรันริวเฮรันยูเออ
23 เท่านั้นเองนะครับอยู่ top 10 ของโลก
อ่า
โอเคครับวันนี้เวลาของเราเนี่ยก็มาเร็ว มิลลี่ กล้องตัวนั้นนะ มีแฟนคลับดูอยู่เยอะมีคุณครูมีเพื่อนๆนะ ชวนให้ช่วยเชียร์หน่อยนะเรามี Instagram Facebook อะไรเดี๋ยวเราผมเขียนให้
ค่ะ ก็สามารถติดตามหนูได้ทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ มิลลี่ สิรินญมาศค่ะ
โอ้น่าเอ็นดูมากแล้วก็งวดหน้าเราจะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ครึ่งแรกแล้วภาษาจีนก็โปรพาสัมภาษณ์นะ
ครึ่งหลัง
ครึ่งหลังนะ
มาคราวหน้านี่หวังว่าแชมป์จะเยอะกว่านี้นะคะเดี๋ยวจะเชิญมาสัมภาษณ์ใหม่โอเคไหม
แต่ที่สำคัญที่สุดอะเดี๋ยวเราจะออกน่าจะออก
ค่ะ
อีก2 อาทิตย์นะ พอออกรายการเสร็จปั๊บเนี่ยคุณครูบอกว่าวันนั้นอะไปไหนไม่ไปเรียนหนังสือนี่ค่ะอยู่ในทีวี
<laughs>
<laughs> โอเคครับในวันนี้ครับเราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนจาก Golf Star นะครับน้องมิลลี่